ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ 1126 นะผมซึ่งตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่า Lift Dawn โดยเนื้อหาที่เราได้มาในวันนี้นะผมก็ได้มาจากเว็บไซต์ Manga Plus ซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้ามาดูพร้อมกับดูคลิปของเราไปได้ด้วยนะผมจะได้เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นเปิดตอนมาที่ชาวเมืองหลังจากที่เห็นเทพแห่งตะวันนั้นโผล่ออกมาท่านเทพแห่งตะวันโปรดสงบใจก่อนเถอะครับดูสิมองเห็นเปลวไฟในรอยแยกบนท้องฟ้าด้วยอาณาจักรเราล่มสลายแน่โลกนี้จบสิ้นแล้วซึ่งในตอนนี้นะครับเทพแห่งตะวันนั้นมีท่าทีโมโหอภัยให้ไม่ได้เจ้าพวกลิฟดอนทั้งหลายซึ่งลิฟดอนนะครับก็มีความหมายว่าตุ๊กตามีชีวิตบังอาจทำลายห้องเอ้ยวิหารของข้าน้อยแล้วยังกล้าทำลายสัตว์เลี้ยงเอ้ยทาสรับใช้ของข้าน้อยอีกซึ่งในตอนนี้นะครับพวกลูฟี่นี่ก็กำลังพากันขี่หลังแมวยักษ์นั้นวิ่งหนีไปซึ่งนามินี่ก็ได้พูดขึ้นหมอนั่นจะน่ากลัวไปแล้วนะส่วนทางด้านโซโลนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเทพที่ไหนกันปีศาจชัดๆเลยนี่หว่าแล้วอุซปนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาถึงเมืองแล้วมีเนินสูงต่ำเยอะขนาดนั้นจะไหวไหมเนี่ยส่วนด้านลูฟี่นี่ก็ได้ยิ้มออกมาทั้งหมดนี่สร้างขึ้นจากตัวต่อเหรอเนี่ยโดดไปเลยเจ้าเหมียวแล้วจากนั้นแมวยักษ์มันก็ได้กระโดดลงไปข้างล่างซึ่งเมื่อพวกชาวเมืองเห็นอย่างนั้นพวกเขานี่ต่างพากันตกใจเหวอท่านอิสแคสแล้วลูฟี่นั้นก็ได้พูดขึ้นหมอนั่นอุตส่าห์ตั้งใจสร้างซะขนาดนี้หนีแบบหลบๆไม่ให้มันพังละกันซึ่งหลังจากที่แมวยักษ์มันได้กระโดดลงมาก็ได้ทำให้ตัวต่อนั้นเสียหายเป็นจำนวนมากด้วยขนาดตัวอันใหญ่โตของมันเฮ้เจ้าแมวซึ่งเมื่อลูฟี่เห็นอย่างนั้นนะครับก็มีท่าทีหงุดหงิดที่เจ้าแมวยักษ์นั้นทำตัวต่อนั้นเสียหายซึ่งในตอนนี้นะครับเทพแห่งตะวันนี่ก็วิ่งไล่ตามหลังมาหยุดนะอิสแคทเจ้าทำไมไปช่วยพวกมันส่วนอุซปนั้นก็ได้หัวเราะออกมาเพราะขี่แมวแค่แป๊บเดียวก็วิ่งถึงสุดขอบโลกเลยแฮะแล้วลูฟี่นั้นก็ได้พูดขึ้นแต่ทางเหมือนจะยังอีกไกลเลยนะแล้วอุซปนั้นก็ได้พูดขึ้นก็บอกแล้วไงลูฟี่ให้ดูแผนที่ของนามิก่อนแต่ทว่าในขณะเดียวกันนั้นเองจู่ๆนามินั้นก็ได้โยนแผนที่นั้นทิ้งไปก็เลยทำให้อุซปนั้นตกใจตาสวดตาดุนออกมาแล้วนามินั้นก็ได้พูดขึ้นไม่ต้องห่วงจำไว้ในหัวหมดแล้วล่ะดูสิลูฟี่เห็นประตูกระจกเมื่อกี้สะท้อนอยู่ตรงนั้นนะเมื่อได้ยินที่นามิพูดลูฟี่นี่ก็มีท่าทีดีใจเอ๊ะจริงด้วยแล้วนามินั้นก็ได้พูดต่อเมฆนั่นพอดูดีๆก็คือปุยนุ่นที่เอามาห้อยไว้แล้วโซโลนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาถึงจะดูกว้างแต่สำหรับคนยักษ์ก็เป็นแค่ห้องห้องหนึ่งเท่านั้นเองช็อปเปอร์นั้นก็ได้พูดขึ้นนั่นสินะส่วนทางด้านซันจินี่ก็มีท่าทีจริงจังพอเอากระจกเงามาล้อมสี่ด้านทิวทัศน์เลยดูกว้างเหมือนไร้ที่สิ้นสุดแล้วนามินั้นก็ได้พูดต่อเพราะงั้นแค่แป๊บเดียวก็สุดทางแล้วที่เหลือก็แค่วิ่งตรงทะลุออกไปเท่านั้นซึ่งในฉากนี้นะครับเราก็จะเห็นแผนที่ที่ถูกล้อมรอบเอาไว้ ด้วยกระจกทั้ง4ด้านซึ่งในตอนนี้นะครับกลุ่มของพวกลูฟี่นี่ก็กำลังวิ่งตรงไปที่ต้นไม้ใหญ่ผ่านเมืองป่าน้ำพุนามินั้นก็ได้พูดต่อนี่ก็ข้ามมาครึ่งอาณาจักรแล้วล่ะแล้วในขณะเดียวกันเทพแห่งตะวันนั้นก็ได้เอาตาข่ายมาเพื่อที่จะจับพวกกลุ่มหมวกฟางอย่างนี้นี่เองดูแผนผังเลยคิดว่าตัวเองมองโลกนี้ออกแล้วสินะขอรับแต่ที่นี่ปกติมีไว้คุมขังคนยักษ์อยู่แล้วซึ่งเมื่อพูดจบเทพแห่งตะวันนั้นก็ได้ใช้ตาข่ายเหวี่ยงมาที่พวกกลุ่มหมวกฟางตาข่ายส่วนด้านซันจินั้นก็ได้พูดขึ้นหมอนั่นทำไมใช้คำพูดเหมือนซามูไรเลยว่ะซึ่งทันใดนั้นเองตาข่ายนั้นมันก็ได้ถูกคุมไปที่แมวยักษ์จนทำให้พวกลูฟี่นั้นขยับไม่ได้นี่คือห้องที่ออกแบบมาเพื่อไม่ให้ผู้ใดหนีไปได้แม้จะเป็นคนยักษ์ก็ตามต่อให้พวกเจ้าหนีไปถึงกำแพงอีกฟากฝั่งได้ก็ต้องเจอแต่ทางตันเท่านั้นไม่มีทางทลายออกไปได้หรอกขอรับเดฟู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 ซึ่งในตอนนี้นะครับแมวยักษ์เนี่ยก็พยายามที่จะดิ้นออกจากตาข่ายเหล็กนี้ลูฟี่นี่ก็มีท่าทีหงุดหงิดรีบหน่อยสิเฮ้เจ้าแมวส่วนพวกชาวเมืองที่เห็นอย่างนั้นพวกเขานี่ก็มีท่าทีตกใจทำไมท่านอีสแคทมาอยู่ที่นี่แล้วพวกที่อยู่บนหลังท่านเป็นใครแล้วในขณะเดียวกันโซโลนั้นก็ได้พูดขึ้นชักช้าเสียเวลาแล้วโซโลนี่ก็ได้ชักดาบออกมาส่วนท่านซันจินั้นก็ตั้งท่าเตรียมที่จะโจมตีรีบๆไปสิไฟซึ่งทั้งสองคนได้ทำลายตาข่ายเหล็กนั้นจนขาดออกก็เลยทำให้แมวยักษ์นั้นหลุดออกมาได้ซึ่งมาเทพแห่งตะวันเห็นอย่างนั้นเขานี่ก็มีท่าทีอึ้งๆทำลายตาข่ายเหล็กเหรอแต่เปล่าประโยชน์น่ะที่ข้างหน้านั้นมีเทพใบหูสุดโหดเฝ้าอยู่บอกชาวเมืองนั้นก็ได้บอกกับเทพแห่งตะวันท่านเทพแห่งตะวันคือว่าท่านเทพใบหูนะวันนี้ท่านโดนเผาตายไปโดยไม่ทราบสาเหตุตอนที่เรากำลังหวั่นเกรงว่านี่คือลางสุดอัปมงคลท้องฟ้าก็เกิดอาเพศแตกร้าวนี่มันวันต้องสาปชัดๆเลยครับท่านซึ่งมาเห็นเจ้ากระต่ายยักษ์นั้นถูกย่างจนเหลือแต่กระดูกเทพแห่งตะวันนี่ก็มีท่าทีหงุดหงิดเฮ้ยโดนเล่นงานไปแล้วเหรอไม่จริงนะเจ้านั่นมันกระต่ายกินเนื้อที่ดุร้ายที่สุดกัสโตบันนี่เชียวนะซึ่งในตอนนี้นี่พวกชาวเมืองมีท่าทีแตกตื่นเผลอแป๊บเดียวท่านก็อยู่ในสภาพนี้แล้วแล้วจากนั้นเทพแห่งตะวันนี่ก็ได้หัวเราะออกมาเดฟูฟูฟูเลิศเลอประเสริฐแท้นี่แหละคือโลกในสวนกล่องที่โดนปิดล้อมทุกด้านกับก่อกำเนิดเรื่องราวเหนือความคาดหมายเผลอดูถูกเจ้าพวกนั้นไปหน่อยชักใจเต้นตึกตักขึ้นมาแล้วสิขอรับเดฟูฟูฟูในโลกใบนี้ที่ข้าน้อยสร้างล้วนมีทั้งความชั่วและวีรบุรุษถือกำเนิดมีประวัติศาสตร์ที่ร่วมสร้างไปด้วยกันนี่แหละเสน่ห์ที่หาใดเหมือนของลิฟดอร์ในโลกใบจิ๋วของข้าเพียงผู้เดียวเมื่อพวกชาวเมืองได้ยินอย่างนั้นพวกเขานี่ก็พากันกระซิบกระซาบกันหรือนี่จะเป็นโอกาสเดียวของพวกเราทางนี้เปิดโล่งโจ้งเลยฉวยโอกาสนี้เพ่นกันเถอะรีบไปบอกทุกคนแล้วส่วนทางด้านลูฟี่เมื่อเห็นเทพแห่งตะวันนั้นหัวเราะเขานั้นก็มีท่าทีสงสัยหมอนั่นคำอะไรของมันนะแล้วเทพแห่งตะวันนั้นก็ได้พูดขึ้น จงดิ้นรนบนฝ่ามือของข้าน้อยไปเถอะถึงฮัสลูดินจะยอมรับพวกเจ้าแต่ข้าน้อยไม่ยอมหรอกนะจะทำยังไงล่ะแล้วในขณะเดียวกันอุซปนั้นก็ตั้งท่าเตรียมที่จะโจมตีท่าไม้ตายกระสุนดาวเขียวย่าระเบิดหัวกะโหลกซึ่งอุซปนะครับได้โจมตีไปที่ผนังแต่นั่นมันก็ไม่ได้ผลหรอถึงกระจกจะแตกไปแล้วก็เหอะแต่ผนังถ้าจะแข็งใช้ได้เลยแล้วลูฟี่นั้นก็ได้ยิ้มออกมาดีล่ะงั้นฉันลุยเองซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นเทพแห่งตะวันนี่ก็ได้หัวเราะออกมาเดฟูฟูฟูประเสริฐประเสริฐนักขอรับตุ๊กตาที่ไร้กำลังแต่ก็ยังอาจหาญฝืนโชคชะตานี่มันช่างน่าอวยสมเป็นบทไซแพคโคตรเทพความสูญเปล่าและสิ้นหวังก็คือโลกเช่นกันและความล้มเหลวท้อแท้เองก็คือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ช่างอ่อนแอน่าสมเพชเวทนาแต่ก็กล้าหาญเด็ดเดี่ยวบทนี้ต้องซึ้งน้ำตาแตกเป็นแน่แท้ดีจริงๆที่ได้ตัวพวกเจ้ามาลูฟี่ทาโซโซโลทาโซนามิทาโซอุโซทาโซซันทาโซช็อปทาโซซึ่งเมื่อนามิได้ยินอย่างนั้นเธอนี่ก็มีท่าทีสงสัยเดี๋ยวนะทำไมรู้จักพวกเราด้วยล่ะส่วนทางด้านช็อปเปอร์นี่เมื่อได้ยินเรียกชื่ออย่างนั้นเขานี่ก็มีท่าทีไม่ค่อยพอใจทาโซทาโซนี่มันอะไรแล้วจากนั้นลูฟี่ก็ตั้งท่าเตรียมที่จะโจมตีแต่ถ้าล้วงไปล่ะนะเกียร์สี่แบบเฉพาะส่วนซึ่งลูฟี่นะครับก็ได้ยืดแขนออกไปจนกลายเป็นแขนของเกียร์สี่ขนาดใหญ่ส่วนนามินั้นก็ได้หันไปพูดกับอุซปนี่อุซปจ๋าภัยธรรมชาติเนี่ยถ้าเกิดก็ไม่ใช่ความผิดใครหรอกเนาะซึ่งอุซปนี่ก็ได้ตอบนามิกลับไปก็นะจะแผ่นดินไหวน้ำท่วมหรือสายฟ้าฟาดจะไปโยนให้ใครเป็นคนร้ายก็คงไม่ได้หรอกแล้วนามินั้นก็ได้พูดต่อพวกเราต้องเจอเรื่องสุดสยองมาจนอ่วมเลยนี่นะบอกตรงๆฉันเคืองเจ้านั่นชะมัดซึ่งในตอนนี้นะครับนามินี่มีท่าทีหงุดหงิดส่วนอุซปนั้นก็ได้ตอบกลับไปก็เข้าใจอยู่หรอกแต่อย่าไปหาเรื่องเผ่าคนยักษ์แล้วในขณะเดียวกันซันจินั้นก็ได้เข้ามาหานามิพร้อมกับร้องไห้ออกมาความโกรธนั้นฉันโคตรเข้าใจเลยคุณนามินี่ฉันก็ปี๊ดกับเจ้านั่นมาตั้งนานแล้วเนี่ยในหัวมันเอาแต่คิดแล้วคิดอีกว่าไอเวรตะไลนั่นมันบังอาจมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้คุณนามินะอยากใช้ขานี่เตะมันให้เละเป็นบะช่อชะมัดเลยเว้ยแล้วนามินั้นก็ได้บอกกับซันจิทำงั้นไม่ได้นะซันจิคุงแต่เดี๋ยวสวรรค์ก็คงลงโทษมันเองแหละแล้วจากนั้นนะครับก็ได้มีฉากการย้อนอดีตที่อีกายักษ์มันได้ไปคาบเรือซันนี่นั้นมายังอาณาจักรแห่งนี้มูกินไปหิ้วอะไรมาอีกแล้วหรือขอรับซึ่งปรากฏว่าคนยักษ์ที่อยู่ที่นี่ก็คือโรดต้นหนแห่งกลุ่มโจรสลัดคนยักษ์รุ่นใหม่ซึ่งทันทีที่เขาเห็นกลุ่มหมวกฟางนั้นนอนอยู่บนเรือเขานั้นก็มีท่าทีตกใจเฮ้ยนี่มันกลุ่มหมวกฟางนี่นะกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์เพิ่งจะออกไปรับตัวพวกมันเองนี่ยังไม่รู้ตัวหรือหลับลึกน่าดูเลยแฮะหรือว่าจะแล่นเรือผ่านเขตหมอกนิทราที่อยู่ระหว่างเส้นทางไปเอ็กเฮดซึ่งโรสเนี่ยครับก็ได้นึกย้อนกลับไปในตอนที่ฮัตลูดินนั้นตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางซึ่งในตอนนั้นนะครับโรสเนี่ยก็มีท่าทีไม่ค่อยพอใจเจ้าเอาจริงเหรอแล้วจากนั้นโรสก็ได้เอาพวกกลุ่มหมวกฟางทั้ง5คนมาไว้ในห้องซึ่งพวกเขานั้นยังนอนหลับอยู่เดฟูฟูฟู ว่ากันตามตรงท่านน้อยนะโมโหน่าดูตอนที่รู้ว่าเจ้าฮัดดูดินไปเป็นลูกน้องเจ้าพวกนี้โดยไม่ถกไม่ถามกันสักคำลูกเรือกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์รุ่นใหม่อย่างข้าน้อยก็ต้องกลายเป็นลูกน้องพวกมันไปด้วยเหรอนักรบแห่งเอลบัฟที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกต้องมาเป็นลูกน้องมนุษย์ตัวจิ๋วเนี่ยนะไม่มีศักดิ์ศรีบ้างเลยหรือไงแล้วโรดนั้นก็ได้ถือลูฟี่กับนามินั้นขึ้นมาไว้ในมือดูสิตัวก็เล็กจ้อยท่าทางอ่อนแอส่วนคนนี้พี่ยอมอวยก็ได้วะเดฟฟูฟูฟูนามิทาโซโอ้โอแล้วจากนั้นโรดก็ได้เอาอะไรบางอย่างที่เหมือนกับกระบอกฉีดยามาฉีดพ่นหมอกควันอะไรบางอย่างนั้นลงไปที่พวกกลุ่มหมวกฟางซึ่งน่าจะเป็นยาสลบนอนต่อไปสักพักเถอะนะครั้งต่อไปลืมตาตื่นพวกเจ้าก็จะเดฟฟูฟูฟูแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาณปัจจุบันซึ่งเทพแห่งตะวันนี่ก็ได้หัวเราะออกมาหลังจากที่นึกถึงความหลังกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับกลุ่มหมวกฟางเดฟฟูฟูฟูให้หายสาบสูญไปทั้งอย่างนี้นี่แหละดีจงอาละวาดอยู่ที่นี่และใช้ชีวิตกับข้าน้อยตลอดไปเสียเถอะข้าน้อยไม่ยอมอยู่ใต้พวกเจ้าหรอกแต่ถ้าให้อยู่เหนือกว่าก็อีกเรื่องแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองเทพแห่งตะวันนั้นก็ได้สังเกตเห็นว่าท้องฟ้านั้นมันมีเมฆครึ้มปกคลุมอยู่บนหัวซึ่งในตอนนี้นะครับนามินั้นได้เรียกซุสออกมาเตรียมตัวพร้อมหรือยังซุสซึ่งซุสนี่ก็ได้บอกกับนามิพลังล้นถังเลยนามิเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเทพแห่งตะวันนี่ก็มีท่าทีตกใจอะไรนะจำไม่ได้ว่าเคยสร้างแล้วจากนั้นนามิก็ได้บอกกับซุสงั้นฝากด้วยนะอัศนีบาทซึ่งมาพูดจบนะครับซุสนั้นก็ได้โจมตีไปที่เทพแห่งตะวันด้วยสายฟ้าฟาดที่รุนแรงจนทำให้เทพแห่งตะวันนั้นร้องลั่นออกมาจ้าเวอซึ่งเมื่อพวกชาวเมืองเห็นอย่างนั้นพวกเขานี่ต่างก็พากันตกใจเทพตะวันและนั่นลูฟี่ที่ยืดแขนสร้างเกียร์สี่เฉพาะส่วนออกมายังเสียดายนิดหน่อยแต่ไปก่อนแล้วนะลาก่อนอาณาจักรตัวต่อมัดยางยืดแล้วโซโลนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาออกไปได้สักทีนะแล้วซันจินั้นก็ได้พูดขึ้นสมน้ำหน้าเจ้าคนยักษ์ลามกส่วนท่านอุซปนี่ก็กำลังภาวนาขอให้ข้างนอกเป็นเอลบัฟทีเธอแล้วทันใดนั้นเองลูฟี่นั้นก็ได้ปล่อยหมัดคองกันโจมตีไปที่กำแพงจนกำแพงนั้นถูกพังทลายของกันยะฮู ออกข้างนอกได้แล้วแต่ทว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ลูฟี่นั้นอึ้งๆเอ๊ะครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1129 ก็มารอดูกันนะครับว่าสิ่งที่พวกลูฟี่เห็นนี่มันคืออะไรทำไมถึงทำหน้าตาอย่างนั้นก็มารอติดตามกันต่อไปนะผมสุดท้ายนี้นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ